ใครที่ฟังอัลบั้ม Amortage ของ Jisoo แล้วอยากหาเพื่อนเมาส์มาครับ คลิปนี้เรามาคุยกัน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเก่าและช่อง Culture Strike ครับ คลิปนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับอัลบั้ม Amortage ของ Jisoo กันสักหน่อยครับ ต้องบอกว่านี่คืออัลบั้มที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ เพราะตอนแรกที่พี่ซูแยกตัวออกมาจาก YG เนี่ย ทางค่ายของพี่ซูประกาศนะครับว่าพี่ซูเนี่ยจะยังไม่โฟกัสกับผลงานเพลงครับ ขอโฟกัสกับงานแสดงก่อน แต่อยู่ดีๆอัลบั้ม Amortage ก็ปล่อยออกมาเฉยเลยครับเรียกได้ว่าพี่ซูเป็นคนที่จัดคิวเก่งมากนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย jisoo มีถ่ายซีรีส์เยอะมากครับ ที่ผมเห็นเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3-4 เรื่องได้ แต่มันก็ออกมาแล้วครับ แล้วออกมาดีกว่าที่คิดด้วยสำหรับอัลบั้ม Amortage เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยคือพี่ซูได้ก้าวข้ามกำแพงของตัวเองครับ ใครที่ตาม blackpink มาตลอดเนี่ยน่าจะเคยเห็นครับว่าพี่ซูเนี่ยมีกำแพงด้านภาษาครับ พี่ซูเป็นหนึ่งคนที่น้องๆเนี่ยจะคอยมาสอนภาษาอังกฤษให้ตลอด แต่ในอัลบั้ม Amortage ครับพี่ซูมีเพลงภาษาอังกฤษถึง 2 เพลงครับทุกคน ผม respect มากเลยนะครับที่พี่ซูกล้าก้าวข้ามกำแพงของตัวเองแล้วก็ออกเพลงภาษาอังกฤษมากขนาดนั้นครับ ซึ่งทั้ง 2 เพลงนี้เนี่ยทำได้ดีด้วยเพราะมากครับ คือเพลง Hug and Kisses
Don't need your hugs and kisses, hugs and kisses won't make a difference, 'cause you did me dirty.
แล้วก็ Your Love ครับ
Your love, your love, your love feels like the rain, feels like a song I used to know. And your love feels like the wind.
ซึ่งถ้าจะให้ผมนิยาม 2 เพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่สวยมากครับ ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำเพลง แต่ว่าทำออกมาได้เข้ากับคาแรคเตอร์ของพี่ซูมากเลยครับ ผมคิดภาพถ้าเกิด 2 เพลงนี้มี MV เนี่ยพี่ซูจะต้องสวยมากๆแน่เลย แล้วถ้าพี่ซูได้ร้องเพลงนี้บนเวทีอีกเนี่ยมันจะต้องเป็นฉากที่แบบเหมือนนางเอกมันยืนร้องเพลงให้เราฟังบนเวทีอะไรแบบนั้นเลยครับ ซึ่ง 2 เพลงนี้คนชอบเยอะมากๆครับเรียกได้ว่าเป็นการก้าวข้ามกำแพงภาษาที่ประสบความสำเร็จมากๆของพี่ซูเลยครับ มีใครชอบ 2 เพลงนี้กันบ้างไหมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ส่วนอีกเพลงครับคือเพลงที่ผมชอบที่สุดในอัลบั้มนี้นั่นคือเพลง Tears นั่นเองครับ
Cheers. 오늘은 너를 잊기 위한 마지막 tears.
ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวผมชอบเพลงนี้มากๆครับ มากแบบมากจริงๆ ต้องออกตัวก่อนครับว่า blackpink เนี่ยผมเมนเจนนี่ครับ แต่ผมชอบเสียงร้องของ jisoo ที่สุด ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะผมเคยร้องเพลงครับ และเสียงผมเนี่ยคล้ายๆกับพี่ซูอย่างหนึ่งตรงที่ผมเป็นคนเสียงขึ้นจมูกครับ หรือที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่านาสิกอะไรแบบนั้นครับ ผมเป็นคนประเภทนั้นเลยเสียงแบบขึ้นจมูกเหมือนพี่ซูเลย ทุกคนฟังที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็น่าจะพอนึกภาพออกใช่ไหมว่าเสียงผมมันแบบขึ้นๆหน่อย แบบนั้นเลยพี่ซูเป็นคนประเภทเดียวกันครับทำให้ผมชอบเสียงร้องของพี่ซูมากเพราะเวลาพี่ซูร้องเพลงเนี่ยมันก็จะแบบร้องแบบนี้ได้อะไรแบบนั้นครับเรียกได้ว่าเป็นโทนเสียงที่แบบผมเข้าใจเพราะว่าผมเป็นคนประเภทเดียวกันอะไรแบบนั้นครับแต่ว่าตอนที่พี่ซูอยู่ blackpink เนี่ยเหมือนว่าพี่ซูไม่ได้ร้องเพลงเต็มที่มากขนาดนั้นครับขนาดตอนที่พี่ซูปล่อยโซโล่ของตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยได้ร้องมากขนาดนั้นเลยมันก็ร้องทั้งเพลงแหละ Flower อะแต่ว่าท่อนฮุกอะมันก็เป็นดนตรีแล้วเอามาเต้นแทนอะผมรู้สึกว่าพี่ซูสามารถโชว์เสียงร้องได้มากกว่านั้นครับซึ่งเพลง Tears เนี่ยเป็นเพลงที่พี่ซูร้องได้เต็มอิ่มเต็มใจผมมากๆครับเสน่ห์ของเพลงนี้ผมว่าคือการที่พี่ซูเนี่ยร้องเสียงออกมาแบบเต็มมากเลย ทุกคนลองไปฟังกันดูนะครับ เพลงนี้เนี่ยโชว์การร้องของพี่ซูแบบมีความสุขมากๆเลย แล้วก็การบิดท่อน ผมจะเป็นคนชอบแบบท่อนที่มันแบบฟืดลงฟืบขึ้นอย่างเงี้ย เพลงนี้มีท่อนนั้นครับ แล้วแบบทำได้ดีมาก แล้วก็ตัวแบบ sound design ที่ทำออกมาในท่อนนั้นก็แบบถูกใจผมสุดๆ กลายเป็นว่าผมชอบเพลงนี้แบบชอบแบบชอบมากๆเลย มีใครชอบเพลง Tears เหมือนผมบ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะ แล้วก็ปิดด้วยเพลงสุดท้ายครับกับ Earthquake ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นเพลง main นะครับ แต่ดูเหมือนหลายๆ คนจะชอบเพลง Side B กันซะมากกว่า ซึ่งพี่ซูก็ถูกถามเรื่องนี้ในรายการด้วยนะครับว่าคิดยังไงที่คนชอบเพลง Side B มากกว่า Earthquake ที่เอามาเป็น Side A ซึ่งพี่ซูก็ตอบได้สมกับเป็นพี่ซูมากๆครับ พี่ซูบอกว่าก็แล้วไงอะสุดท้ายมันก็เพลงฉันอยู่ดีไหมคนจะชอบเพลงไหนมันก็เพลงฉันอยู่ดีไม่แคร์โอ้โหเรียกได้ว่าถูกใจคนสุดๆครับช่วงนี้พี่ซูให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยคนชอบเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหาเงินมาเติมเกมนู่นนี่นั่นเรียกได้ว่าแบบเป็นคนที่แบบพูดอะไรออกมาแล้วดูมีอิสระ และนั่นก็เป็นหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้คนชอบ jisoo ด้วยครับเราวกกลับมาเรื่องของ Earthquake กันสักหน่อยครับต้องบอกว่า Earthquake สำหรับผมนะครับเพลงนี้มีโครงสร้างเพลงเหมือนกับดอกไม้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการร้องในช่วงแรกครับจากนั้นท่อนฮุกครับพี่ซูก็จะทำดนตรีแล้วก็เต้นคือมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยอาจจะทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเพราะว่าเคยเจออะไรแบบนี้กับตอนดอกไม้มาแล้วครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่พี่ซูออกมาแบบสวยๆครับแบบเต้นสวยๆแต่ก็เข้าใจได้ครับถ้าเกิดคนจะชอบเพลงอื่นๆมากกว่าอย่างผมเองยังชอบ Tears เลยใช่ไหมคนที่ชอบ Earthquake ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเพลงนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสไตล์เต้นๆร้องๆเป็นสิ่งที่คุ้นเคยเข้าหูแบบไหนก็เลือกชอบแบบนั้นได้ครับทุกคนชอบเพลงไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบเหมือนเดิมผมตอบทุกคอมเมนต์นะผมชอบคุยกับทุกคนมากเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราแชร์กันเนี่ยเหมือนแบบเราเจออะไรที่ชอบหรือว่าเจออะไรที่แบบอาจจะไม่ชอบแต่แบบอยากบอกว่าทำไมถึงไม่ชอบอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะซึ่งเวลาทุกคนพิมพ์มาเนี่ยผมอ่านหมดเลยแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับถือซะว่าเราเป็นเพื่อนคุยเรื่องเพลงเรื่องศิลปินที่ชอบด้วยกันก็ได้ครับสุดท้ายครับถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แนวนี้หรือว่าชอบฟังผมบ่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ช่อง Culture Strike ไว้หน่อยครับถ้าเกิดมีเพลงหรือว่ามีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมมาฟังกับทุกคนครับเวลาทุกคนเข้ามาดูแล้วผมมีใจอยากทำมากเลยก่อนหน้านี้ผมอยากทำนานแล้วแหละแต่ว่ากลัวไม่มีคนดูแต่พอทุกคนดูแล้วเนี่ยผมดีใจมากๆครับจากนี้ก็อาจจะมานั่งคุยกับทุกคนเยอะขึ้นครับก็ฝากตัวไว้ด้วยแล้วก็ท้ายของท้ายที่สุดครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูมาถึงตรงนี้หวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ